วันนี้เราก็ส่งงานนะครับ ประมาณ3ไร่นะครับ เส้นหนองเพรางายนะครับ ถมด้วยดินดานนะครับ หรือดินซีแลกนะครับ ในด้านข้างนะครับ เราก็ใช้ดินในพื้นที่เนี่ยนะครับผมนะครับ ทำคันกันเอาไว้นะครับ ดินจะได้ไม่สไลด์นะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ2อาทิตย์นะครับ ไม่ถึงดีนะครับ อันนี้เราถมย่ำนะครับ ถอยย่ำนะครับ เราไม่ได้ ใช้ไนนาแพ็กบดอัดนะครับ อันนี้เป็นราคา ถมแล้วใช้แทรกเตอร์นะครับ ปรับหน้านะครับ ด้านโน้นนะครับเป็นวัดอ่วมอ่องนะครับ วัดนี้เป็นวัดสงบนะครับ วัดเงียบนะครับ ความสูงก็เกือบ2เมตรนะครับ นะอิงจากถนนหน้าที่นะครับ ถนนเส้น วัดอ่วมอ่องนะครับ สนใจนะครับ ถมที่ถมดินติดต่อได้นะครับ ทีมงานก้องเมืองนนท์นะครับ 080-9169359 นะครับ โอเคนะครับ